ยินดีต้อนรับกลับสู่ Na Reviews ช่องที่รวบรวมข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหารและการป้องกันประเทศจากทั่วโลกวันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่โด่งดังที่สุดและผ่านสนามรบมานับไม่ถ้วน Lockheed Martin F สิบหก Fighting Falcon กับเวอร์ชั่นล่าสุดในปี สองพันยี่สิบหก โดยเน้นบทบาทของมันในกองทัพอากาศไทย F สิบหก เป็นเครื่องบินที่บินมาตั้งแต่ยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แต่ในปี สองพันยี่สิบหก มันได้พัฒนาอย่างก้าวกระโดดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยที่มีการปรับปรุงรุ่นเก่าและมีแผนจัดหารุ่นใหม่อย่างบล็อก เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสอง ซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยีระดับ ห้า ที เอช Gen ที่ทรงพลังกว่าเดิม ในรุ่นใหม่ปี สองพันยี่สิบหก F สิบหก บล็อก เจ็ดสิบ มาพร้อมเรดาร์ อี เซ รุ่น แอนด์ เอ พี จี แปดสิบสาม จากนอร์ทรัพ กรัมแมนซึ่งเป็นเรดาร์ที่ล้ำหน้ากว่าแบบดั้งเดิมอย่างมาก มันสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลขึ้นติดตามเป้าหมายได้หลายเป้าพร้อมกันและยังทนต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ดีกว่าสำหรับไทยนี่หมายถึงความสามารถในการควบคุมสถานการณ์ทางอากาศอย่างมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น เครื่องยนต์ของ F สิบหก ในรุ่นนี้จะเป็น Pratt Whitney เอฟ หนึ่งศูนย์ศูนย์ พี ดับเบิลยู สองสองเก้า หรือ General Electric เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งสองเก้า ซึ่งให้แรงขับสูงสุดกว่า สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์ทำความเร็วได้มากกว่ามอกสองรวมถึงความสามารถในการเลี้ยวหลบได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับพื้นที่อากาศของไทยที่ต้องการการตอบสนองเร็วเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่เหมาะสมที่สุด อาวุธที่สามารถติดตั้งบน F สิบหก มีทั้ง เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ น้ำรอม เอ็ม เก้า เอ็กซ์ Sidewinder เจ ดี เอ็ม เอ จี เอ็ม แปดสิบแปด หามซึ่งหลากหลายและครอบคลุมทุกภารกิจทั้งการรบทางอากาศการโจมตีภาคพื้นและการกดดันระบบป้องกันภัยทางอากาศนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งพอตรวจจับขั้นสูงเช่นสไนเปอร์หรือ Lantern ได้อีกด้วย ห้องนักบินก็ได้รับการอัปเกรดอย่างชัดเจนด้วยจอสัมผัสขนาดใหญ่ระบบแสดงผลบนหมวกนักบิน เจ เอ็ม ซี สอง และระบบ Data Link ที่ทำให้การตัดสินใจในสนามรวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้นนักบินไทยที่ได้รับการฝึกตามมาตรฐานสากลจะสามารถใช้งานระบบเหล่านี้ได้อย่างเต็มศักยภาพ ปัจจุบันไทยยังคงใช้งาน F สิบหก รุ่น A B ซึ่งหลายลำอยู่ในช่วง เอ็ม ไอ ดี Life Upgrade หรือกำลังพิจารณาเปลี่ยนใหม่โดยบล็อก เจ็ดสิบ ที่มีโครงสร้างใหม่หมดแต่ใช้ดีไซน์เดิมนั้นมาพร้อมอายุการใช้งานสูงถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงบินจากเดิมที่มีเพียง แปดพัน ชั่วโมงซึ่งช่วยให้ใช้งานได้นานขึ้นโดยไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ด้วยภูมิประเทศของไทยที่ประกอบด้วยทะเลภูเขาและเขตชายแดน F สิบหก ถือเป็นเครื่องบินที่ตอบโจทย์การใช้งานแบบหลากหลายตั้งแต่การลาดตระเวนชายฝั่งการสกัดกั้นทางอากาศไปจนถึงภารกิจสนับสนุนกำลังภาคพื้นเครื่องบินลำนี้ได้แสดงศักยภาพในหลายๆการฝึกผสมเช่นโคบราโกลซึ่งเป็นการฝึกทางทหารระหว่างประเทศที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ราคาของ F สิบหก Block เจ็ดสิบ ในปี สองพันยี่สิบหก อยู่ที่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องขึ้นอยู่กับการติดตั้งอุปกรณ์และระบบสนับสนุนอื่นๆสำหรับไทยถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินรุ่นที่ ห้า อย่าง F สามสิบห้า ที่ราคาสูงกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อเครื่องนอกจากนี้ไทยยังมีระบบซ่อมบำรุงและบุคลากรที่คุ้นเคยกับ F สิบหก อยู่แล้วทำให้การปรับเปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่สามารถทำได้ง่ายและประหยัดงบประมาณ อีกหนึ่งข้อดีที่สำคัญคือความสามารถในการปฏิบัติการร่วมกับประเทศพันธมิตร เนื่องจากมีมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศใช้งาน เอฟ สิบหก ไทย จึงสามารถเข้าร่วมภารกิจผสมแลกเปลี่ยนข้อมูลและจัดหาชิ้นส่วนอะไหล่ได้ง่ายกว่าระบบเฉพาะทางอื่นๆ ซึ่งเพิ่มขีดความสามารถของไทยในเวทีระหว่างประเทศอย่างมาก ด้านความอยู่รอดของเครือ